น้ำขิงเปิดคลิปลูก
สบายดีป่าลุงมื้อนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้วมื้อนี้น้องน้ำขิงจะไปเล่นสงกรานต์
ไปไส อยู่ไส
ไป ไปปีใหม่
ไปกินเลี้ยงปีใหม่อยู่โรงเรียน อายสบายดี
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าดูอายจะสบายดีอีดาทูจ้า โอ้จะเป็นอยากยืนอันนี้ก็ได้อ่ะน้องนั่งลงลูก
นางดง
โอ้สีแดงคือกันสีแดงสีขาวเว้ยปืนหนามคนละอันเว้ย สงกรานต์เนาะอีดาทูจ้า ทูจ้าแน่
จิ้ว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 
ทูจ้าไป โอ้ยบ่ถูกบ่ถีดอก มื้อนี้สิพาน้องน้ำขิงไปกินเลี้ยงอยู่โรงเรียนพี่น้องเพราะว่า เป็นมื้อกินเลี้ยงเนาะแม่เนาะ กินเลี้ยงแล้วเพิ่นก็พักเป็นบ่ พักปีใหม่เนาะ สองสามมื้อพู้นละ ไอ้โนบอันนี้ไอ้อาโนบ น้องน้ำขิงน้องดิงดิงปะ เดี๋ยวแม่พาไปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยโรงเรียนสิมีหมู่หลายบ่ โอ้ใส่ชุดสงกรานต์ครั้งนี้ไว้มีแต่ผู้งามๆผู้หล่อๆเว้ย
โอ้ยเฮ็ด
ปะปะปะ บ่ซีดใส่กันติดุ อือปะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาป้าลุงไปเบิ่งเด้อ มีหมู่หลายบ่ ไปดูปะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นในครูเอาเบียร์ลงไปบ่
เย้ถือความกันเลย
สิเมาอยู่บ่มื้อนี้ฮะ ฟังฟังนี่ถามนี่สิเมาอยู่บ่มื้อนี้
มามา มา
<coughs> เมาอีหยังล่ะเมาน้ำน้ำเป๊ปซี่น้ำส้มบ่ ฮะ <laughs>
มายิงปืน
เมายิ่งบืนเนาะ บ่แม่นเมากินเหล้ากินเบียร์หลายเด็กน้อยๆไผสิบ้าจังซั่นเว้ย เออ ปวดเป็นปวดเนาะ มื้อม่วนที่สุดได้อมื้อนี้ไปโรงเรียนนี่ <coughs> ช่วยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าจักหน่อยเนาะ เพิ่นให้พ่อให้แม่ลงไปนำมื้อนี้
น้องออมเลยไปนะ
สบายดีเด้
ถ้าไปไม่กะขาดเนาะ
อ สบายดีเด้อวะ
ก็ปะแป้งคนเดียวนะ
สบายดีป่าลุง
แม่เอากระแป้งไปทำไมที่แม่ไว้ปะแป้งคน
สบายดีป่าลูก ป้า ปักม่วง โอ้มีเทิงแห่งลาย เป็นผัวเป็นพวงไง หมักม่วงผาลั่น เฮ้ยอยู่นี่แห่งลายพี่น้อง อืม ปักละลายเนอะ <laughs> อัดสามอัดสี่
แล้วแม่
มอไซค์คันเดียว ไปขึ้นลูกขึ้นขึ้น ขึ้นทางนาน้ำน้ำขิงคืนนี้
เออ
อ่า ขึ้นอืมทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่
<laughs>
<laughs>
มาแต่ใส่ผ้าสิ่ง
เออ ไปยับไปอีกสิลูกยังบักได้ได้หนึ่งเจ้าหันยับขึ้นมา
ยับอีกเออเออ ได้แล้วได้แล้วไป
ยับกดมาเออไปไป
เอ้ย ไปเที่ยวสงกรานต์พาเราไปกินเดียว
เออ <laughs>
บางวันก็สิเด็กดีอยู่เนาะ
จักแล้วบ่ได้ขี่จักเทื่อ <laughs> โดนเขามาจอดไว้ให้ โรงเรียนก็อยู่ไกลๆเนี่ยพี่น้องโรงเรียนกับบ้านกินเลี้ยง
พาน้องไปกินเดีย
<laughs>
ว้าดอกคูณโคตรงามเลย <laughs> จึงเป็นงาม
อ่ะ ถอดยามปีใหม่นี่ต้อง เห็นดอกคูณ โอ้ยิงเป็นยิงไว้เด็กหน่อยสองคนนี่
เหลืองอลามเลย
อ่ะ
กินก่อนที่ดอกจังยิงมัน
อือ
มันจังบ่เปียก
กินแล้วนี่ต้องเปียกแล้วมื้อนี้เนาะ
เปียกเปียก
เปียกแล้วมื้อนี้คนหลายบ่จัก
นี่กาโนเป็นกาสิเมาอยู่บ่นี่
เฮ้ยเมาแล้วเว้ย หมู่คนว่าสิเมาแล้วมื้อนี้ <laughs> เมาน้ำส้มน้ำหวาน
เออโอ้ยลืมเอาแป้งมาให้ป้า
<laughs> โอ้ยเด้ คนหลายค่ะ เป็นตะม่วนน้ำเด็กหน่อยก็เฮ้ยเนาะ
เออ
เออ นี่
จะจะจะอยู่ใจละ
เพิ่นได้อีหยังเด้ สู่เด็กหน่อยเพิ่นอันนี้ ไปเขาในบาง
ว่าไอ้สายฝนเปียกแล้วว่าสายฝน
ๆเออหนาวแล้วเว้ย ถอดแล้วโรงเรียน ประถมเนาะเออเนาะ บ้านหน้าใน
ตึงตึง
ถอดแล้ว อ่ะลงลูกลง
อย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอเฮาอยู่นี่
<laughs> เออ เออ เสือขาวคือในคู่เนาะ
สบายดีอะไรกู
เสือขาวคือในคู่ไป
สบายดีกูจังนะ
ไปย่างไปไปตีไปได้ไหม เออไปย่างอ้าวเขินบาทนี่ สามคนน่ะบ่ได้มาเอาเงียดจักเทื่อมาเอาเงียดกูมือมาเขินไป
มาเด้อข่อยซื้อมาเด้อ
<laughs>
กาจก
เป็นตาม่วนเฮ้ย
ตัวมันม่วนที่หมูเจ้าก็ได้
เออ
ข่อยซื้อแต่น้ำหวานข่อยคงกินอันบ่ได้เบียร์น้ำหมู
ไปขึ้นไปเบิ่ง
ข่อยตุ่มน้ำเบียร์ก็กินบ่ได้
ตาม่วนเฮ้ย
ได้แล้วได้เก็บถุงมาเลยดีแม่
ได้เอาบ่ได้แล้วบ่นี่
ร้อนยินให้
โอ้
เออให้นักเรียนกินอาหารก่อนนะก่อนโอ้ยเจ้าก็บ่เอามาปืนเจ้าเฮ้ย
โอ้เป็นตาม่วนเฮ้ย อันนี้ก็ในคู่เนาะพี่น้อง
เบิ้งโทรให้บ่าวคนเอาปืนหน่อยมาให้เด้อเด้อปืนก็ใหญ่บ่าวโกบ่าวคนก็ซื้อมาให้อีก
คู่สองคน โอ้ได้อ่านบ่นี่
ปุ้ยปุ้ย
ได้อ่านบ่นี่ฮะ
ปุ้ย โทรให้เขาเอาปืนมาส่งคะแนนนี่ปืนใหญ่กับบ่าวคนซื้อมาให้อีกมื้อเช้านี่เอาปืนน้อยเด้อมาให้ข้าวนี่เด้อ
อืม เข้าห้องเข้าห้องอันนี้ห้องปสาม นี่ห้องน้ำขิง
พูดเขาไปห้าดิ
โอ้ยดอกคูณ เป็นตะหมื่นเฮ้ย
พี่ป้อง
ไปดูย่างเข้าไป
กันเฮ้ยเป็น
อ้ายให้ได้อ้ายนก
มาเขากันเก็บเขามานั่งกลุ่มนะ เออ
ไปนะเอ้าบ่ บ่ดึงกิบเปื่อยสิไปมาแม่หนีบให้ไหมมา แม่หนีบให้ไหม เออ นั่งน้ำกัน อ่ะสู้สองนิ้วเนี่ย สู้สองนิ้วนะไว้เฮ็ดจะเฮ็ดไว้เฮ็ดเบิ่งหันไปเฮ็ดไปหาเบิ่งที่เอื้อยอันนั้น เอื้อยอีหยังหัน คือจังได๋กดจ้ะ เออ อันนั้นอนุบาล <laughs> อีหยังลูก แซ่บบ่เทิงลูกชิ้นเทิงน้ำส้มน้ำหวานเว้ย
สิใครให้ มาสิใครให้
เนี่ย แก้จังได๋ซะเออนะโอ้ยกัดเดี๋ยวนะหาเบื้องหนึ่ง
เออกัดเลยเอากัดซะซะ
นะกัดแต่ก็กัดให้มันแล้ว
ขวดเลยเหรอ
อือ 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 บีบลูกระวังเพชรเด้อ
อยากเนาะเป็นแม่ลูกอ่อนนี่เนาะ
อันนี้จะว่าว่างก็บ่ได้
โล โล
ว่างก็บ่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
จ้าเอ๋
โล
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋
โล
บ่ได้กินหยังนำ
ฮัลโหล ฮัลโหล โลโล
ฮ้อนพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล โลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล โล ฮัลโหล
อาโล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 
โล ฮัลโหล
เอื่อยเลี้ยงทั้งหลาย
โล โลโล โล ฮัลโหล
ยกก้อนหมู่แล้วเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโลโล
เอาละวะนี่
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่ะ
โอ้ยบ๊ายบาย
อันนี้มอบไปทั้งในบ้านเลยบัดนี้เลย
จุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบายไปเนี่ย
ก็มาไม่ขับกัน
จุ๊บนะ
โด
จุ๊บจุ๊บละเอ
โลโลหนึ่งโลสองโลสามสี่
อ
ฮัลโหล โล
อะโลอะเดวมีเสียงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล เอาทุ่มๆหน่อยนึงเชียวฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยเลี้ยง
ฮัลโหล
เอ้ยเลี้ยงคนงาม
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยเลี้ยงคนงาม
เออ
มาหน่อยมาหน่อย
โอเค
มาหน่อยเอ้ย
อ่า
มาหน่อยเอ้ย
ฮ้อนมันที่เหือเต็มอยู่
ถือเลยเนาะถือเลยนะ
อาท่านก็ถือว่าประสานสมทบถึงพ่อแม่สังคมนักเรียนเนาะ
แกแจวแกแจว
อ่าอดรอใจถาปัจจุบันนี้กะหากันแล้วเรื่องฮีตข้องประเพณีเนาะ
แกแก
ว่าท่านแนวใดกะขออนุญาตรอถาจักหน่อย เนาะซ้ำซ่าหัวหน้าสังคมพ่อแม่
โอ้ยแต่คนงามๆเว้ย
เอาวิดีโอวะเออกำลังฟ้าแปลงกันแน่ เอาเลยเด้อ
โอ้ยมีแต่พวกหนาขาวเว้ยบัดนี้เฮ้ย
บาทนี้จะได้ละบาทนี้
เออ ปีใหม่ก็ต้องหนาขาววิดีโอเออ โพส กินกองลังเลยติ กินกล่อง
ใช่ได้ใช่ได้
นี่นี่ แม่ปิดก่อน
เอาออกอะไรสับบาทนี่
ใช้มันปิดกล่องดังอยู่สันเออ ใช่แบบ เอ้ยแต่คนงามๆเว้ย
ได้วิดีโอป่ะล่ะ
งามเว้ย เออจะผ่าสองผ่า เดี๋ยวนี้แม่คู่ยังงานนั้นท่าปากให้นักเรียนอันนี้มันบ้านเนี่ยลูก ขอการใส่คลิปค่ะ ใส่ละกล่องตัวละกล่อง เจ้าเขาบางอย่าง กล่องจะอยู่ใส่ ของไฟ กล่องอยู่ใส่เว้ยวิดีโอนี่บ่ จักแล้วกล่องมันอยู่ใส่
การพัฒนา ทางด้านการศึกษาก็อาศัยครูอาจารย์เป็นแม่พิมพ์เนาะ ก่อนที่ใดเป็นเจ้าเป็นนายก็ อาศัยครูและเป็นหลักพี่น้องเนาะ บ่ว่าองค์การใดก็อาศัยภาคส่วนครูเป็นหลักเป็นแม่พิมพ์เป็นแม่ทัพ
ทากัน
เอ่อบรรจุให้แก่สังคมเนาะเอาเอาเอาเชิญมาดีเนาะอาเชิญเข้าทางในเนาะ
เป็นบ่ดี
อาเชิญเด้อ
น้ำพริก
อาถือว่าตังหันขันบ่พ่อก็เอาตังออกมานั่งแน่นั่งแม่เอ้ย
เออมีแต่คน
อาน้อย
ขาวเว้ย
เขาไปเอาตังมานั่งแน่ลูกเอาตังเขามาของการน้ำหน่อยเอานั่งนั่งนั่งไปลูก
อันนี้ให้เท้าหน้าผ้าผูก
เออเอาตังมา
เป็นพอพิมพ์แม่พิมพ์ของศาสตร์เด้ออยู่ดี
นี่นี่นี่ตังอยู่ไหนนี่เอาเขามาของการลูก อ่าผมเผาเมื่อเด้อ เอออยู่น้ำกันก่อนเนาะพ่อแม่สังคมนักเรียนหันเนาะ
เป็นบ่ <laughs> ม่วนเอาลูกระวังเฮียเด้อครูเด้อ
เอาแล้วเราก็คู่กัน
ทางนี้ลูกนี่นี่เบิ่งเบิ่งแม่มาแม่แม่แม่ม่วนให้
อีดาอันนั้นยืนกับครูน่ะยืน
จับเอาลูกไอ้ดาจับ
เออเอาตังออกมาดูช่วยกันเนาะตัวใดมันสิจบสิงาม บ้านเฮาก็อาศัยช่วยกันทุกภาคส่วน
ละ
เนาะบ่แม่นเป็นของไผผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ ก็ให้ช่วยกันหลายภาคส่วนดอกเนาะ เออ เอาประสานสมทบถึงสหายข้ามเนาะ ท่านสหายข้ามบ่อยู่ก็ให้เมียมาก็ได้พี่น้องเนาะ
อีกคู่นึงผูกอีก
เออ เมียหัวหน้าปกสอยู่เรื่องบ่นอเนาะ
ไปไหม
เออสหายข้ามดูหมอขันสหายข้ามดูให้มาเด้อพี่น้องนะ
ยื่นในคู่โลดผูกว่าเป็นก็ยื่นใน เออผูกว่าเป็นก็ยื่นในคู่กันอะไรอะ
ข้ามมาดูกับให้เมียมา
อันนี้ยื่นใช้มือคู่ปะปะปะไปกับแม่ปะ โบฮานแบบนี้ปะ
อะไร อะไร
เออผูกว่าเป็นก็ยืน
เออเขามาน้ำกันพี่น้องเนาะ
อันนี้ยืนใช้มือคู่ก็ได้จะผูกว่าเป็น
อ่ะเขามาน้ำกันเบิดเด้อพวกที่มาน้ำกันหันเขามาน้ำกันเบิดเนาะ
ก็เพิ่นปลูกเองเป็น ปลูกเองบ่เป็นดอก อ่านี่นี่นี่ โอ้ ผูกดีๆเออเอาผูกดีๆเออ
ผูกแขนให้คร
อ่ะถือไว้ถือไว้
ู
ปีใหม่เดือนใหม่
ครูอยู่ดีมีแห้งเด้อปีใหม่เดือนใหม่เด้
ให้ เออเหมือนกันให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน
อ
เบิดทุกผู้ทุกคนในครอบครัวน่ะก็เบิดทุกคนเบิดบันบ่หวยนี่แหละ เพราะทั้งมันคำมากๆของเออทั้งน้องคามเพราะ
อ่ะ
อาศัยอีก
เออได้ละลูกได้ได้เออ
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วเออ
ไอ้คู่ถือน้ำยามันเฮียบ่ละคู่เออเออ
อ่ะอ่ะ อ่ะ เยอะ
เออยืนยืนยาวยาวมันยืนเนาะ <laughs> ว่าเจ็บให้ใคร
เออ เอ๊ะว่าให้เป็นอยู่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อันนี้
อ่าภายใต้สีน้ำของที่ปรึกษาบ้านใหญ่น้องดูผ่านเจียมใจวัฒนิเดชเนาะเอ่อทางอาจารย์การปกครองสุดใหม่ขอแสดงความดีภูมิใจ ให้แก่ลูกเจียมใจจงมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นพระพ่อของใจให้ลูกให้หลานนอกจากนั้นราคาโคนจ้าพระเขาเนาะเอ่อทั้งพ่อเฒ่า อ่าพ่อมา อ่าแม่ใหญ่พันแม่ใหญ่ผิวเฮาเนาะอ่าทุกๆแม่นะเนาะที่ให้ความสนใจกับครูอาจารย์เราในวันนี้และสุดท้ายได้รับอำนาจการปกครอง ขออวยชัยให้พรมาในองค์การจัดตั้ง